อย่าอย่าอย่าเห็นขาแค่แค่หัวเข่าหัวเข่า
ถ่าย ถ่ายไปแล้ว
ฮะ
ถ่ายไปแล้ว
ไอ้อะ
ถ่ายแล้ว
เอาถ่ายแล้วไม่บอก จะได้พูด นี่ถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยถ่ายตั้งแต่เมื่อวานน่ะ
นานละเออใช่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 แต่เมื่อวาน
โอ้โห อ้าววันนี้เจอกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
อ่ะฮะ
เสี่ยหมานฮาตลอดกับผมประคับเชิญยิ้มนะ
อ่าฮะ ครับผม
วันนี้มาดูที่แปลงนี้
โฉนดฮะ
นี่ติดถนนลาดยางเลยสายหลักเลยเนี่ย
อ่า อ่าฮะเดี๋ยวเรา
ด้านหลังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
อ่าเดี๋ยวถ่ายดู
นี่ที่ถ่ายตรงนี้ก่อนนี่
อ่าถ่ายตรงนี้ก่อนนะนี่นี่นี่คือหลักโฉนด
หลักหลักตรงนี้เลย
อ่า
หลักอยู่ตรงนี้
นี่หลักตรงนี้ฮะ
นี่ตั้งแต่หลักตรงนี้ไปยาวไปนู่นเลย
สุดสุดท้ายแล้วท้ายก็ติดถนนลาดยางอีกเอ้ยเอ้ยไม่ใช่คอนกรีตคอนกรีต
เออ แต่แต่ ของจีนกัน
คอนกรีตเหมือนกัน
แต่เห็นไม้ล้อมนี่ไม้ล้อมนี่เขาไม่ได้ให้
อันนี้อันนี้อันอันนี้เขาเช่าเขาเช่า
เขามาเช่าที่ทำไม้ล้อม
อ่าเขาเช่าที่ตาม
เราขายแต่ที่
อ่าฮะเดี๋ยวพาไปชมก่อนเนื้อที่สามไร่เป๊ะพี่
อ่า สามไร่พอดีเลยนะ
อ่าเขาขายเขาขายพี่
สองล้านหกต่อหนึ่งไร่
อ่าสองล้านหกแสน
สองล้านหกแสน
อ่า
ไร่ละนะ
อ่าแล้วแล้วเราเข้าเข้าไปข้างในก่อนหรือหรือหรือเอาไงดี
ฮะ ก็ไปเลยดิไปนี่เลยไปนี่เลยมีไก่ไปตรงไก่เนี่ยนี่
อ่าไปไป อ่าแผนแผน อืม งู
ทำไมต้องคุกคุกคุกเลยวะ
ก็กุ๊กกุ๊กเออฮะมีอย่างมีอย่างอื่นไม่ได้นะ คุกคุก
เออ
อ่ะอ่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เออนี่นี่ไก่อะไรนี่ไก่
ไก่
ไก่แถมไก่ด้วยนะหมาหมามา
ไก่ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาตกใจ
หมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
หมูกำลังนี่เขาเรียกเขาเรียกนะกำลังหันเลย
เออกำลังหันแล้วฮะนี่ฮะ
ไม่ใช่หมู
ตัวนี้สามตัวร้อยฮะ
ไม่ใช่ โอ้มันมันเห็นคนนะก็วิ่งหานะ
อ่าพื้นที่ของเราก็จะติดถนน
นี่ยาวเลย
สาธารณะ
ไม้ล้อม
ด้านหลังพี่
ไม้ล้อมเต็มหมดเลย
อ่าหมายเราวันนี้เขาเช่าเขาเช่า
เช่าทำที่เอาที่ทำไม้ล้อม
อ่าฮะ
นี่
นี่ได้พื้นที่ของเราสวยนะ
ยาวไปนู่น
เดี๋ยวไป
สามไร่อ่ะ
สามไร่เป๊ะพี่
สามไร่พอดีเลย
อ่าสามไร่เป๊ะ
ไร่ละสองล้านหกแสน
อ่าสองล้านหกแสน
อืม
อ่าและและด้านข้างเราก็รั้วด้านนั้นก็ติดติดกับคนอ่า
เออเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
เขามาซื้อไว้
อ่าเขามาซื้อไว้
อ่า
อ่าล้อมรั้วรอบขอบชิดชัดเจน
สบายเลยไม่ต้องมีรั้ว
นี่นะ อ่าใช่แปลงนี้อ่าล้อมไปเรียบร้อยแปลงนี้ติดทางสาธารณะสองด้านนะพี่หน้าหลังเลยนะ
เขาล้อมไว้ให้แล้ว ข้างหน้าข้างหลังเลยดีมากเลยนะ
อืม ด้านหน้าติดทางถนนลาดยางทางเข้าน้ำตกโกยดก
อ่าระวังน้ำแฉะ
น้ำตกลานลัก
น้ำแฉะระวังโคลน
น้ำตกอ่า เจ็ดคด น้ำตกถ้ำเต่างอย
ที่นี่อยู่ตำบลชะอมนะครับ
ครับผม
ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะฮะ
สระบุรีรอเรือกระเด็นไปดูแล้ว
นี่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 ทางด้านหลัง
อ่าอันนี้ติดด้านหลัง
ด้านหลังนี่ดูดูดู
เดี๋ยวเป็นคอนกรีตพี่
มีต้นก้ามปูหรือจามจุรี
คอนกรีต อ่าต้นก้ามปูใหญ่ๆนี่อยู่ในที่
อยู่ในที่เรา
อ่าอยู่ในที่
อ่าทางนี้นี่ไปสุดรั้วนี่
นี่นะ อ่าแล้วเราก็เดินเลาะไปนู่นเนาะ
สุดรั้ว
หมาหมาหมาวิ่งออกมากัดใช่ไหมฮะ
จะกัดเราหรือเปล่า
โอ้มันก็งั้นอยู่
โบราณว่าหมาเห่าไม่กัด
หมาเห่า
หมาเห่าไม่กัด
หมาเห่าไอ้ อะไรนะ แบบแบบนั้นเขาบอก วันนั้นเพื่อนบ้าน
นี่ทางเข้า ฮะ
เพื่อนเพื่อนบ้านปลูกปลูกกล้วยไว้
ว่า
เออปลูกกล้วยไว้
ทำไม
เอาเอาหมา เอาหมาเอาหมาไปกล้วยเขาตายมาหาหมดเลย
เออ เพราะว่า
หมาเห่าไปตองแห้ง
นั่นไง กล้วยตายเพราะหมานี่เอง ขายขี้ก่อนดีกว่าพวกหมา
ครับผมอ่าด้านนี้ติดทางลั่น่เอ้ยไม่ใช่
นี ยาวไปเลย
เอ้ยคอนกรีตคอนกรีตดี
คอนกรีตคอนกรีตด้านหลังเป็นคอนกรีต
สวยๆ อ่าด้านหลังเป็นคอนกรีตนี่
อ่านี่
สวยๆต้นจามจุรีก้ามปลูกอยู่ในที่
นี่แล้วนี่เขตเขตตรงนี้เลย
อ่าเขตแดนนี่ฮะ
นู่นไปนู่นเลย
อ่าติดกับเพื่อนบ้านอ้าวเราเดินไปหน้าเลย
เราจะเดินไป
อ่าฮะอ่าพี่
เดินไปเลย
พี่ออกหน้าให้ผม
เดินมาหมาตามมา
ตามหลัง นะฮะ
ตามมาดิหมา
อ่าฮะระวังหมากัดนะพี่
เป็นนิ่มเลยดิ
เดี๋ยวพี่พี่ดูก่อนนะเขาล่ามเปล่า เขาล่ามล่าม
ไม่ล่ามแล้วเรียบร้อยแน่ตัวโหตัวใหญ่จัดเลย
โอ้โหงานเข้าอ่ะ เออ
นั่นแน่
ฮันแน่โอ้โย
หมาหมาฝรั่ง
เดี๋ยว
ไม่ใช่หมาประเทศเรา
เออใช่ อันนี้พื้นที่ของเราก็จะติดบ้านนี้ก็จะล้อมรั้วไว้อยู่
โอ้โห โอ้มันเอาเราตายหมา
ฮะ
ดูดูดูดีเขาเขาเขาล่ามไหมเปล่า
อ่าล่ามล่ามอยู่พี่
ฮะ
ล่าม
โอ้โหมันเอาเราตายเลยนะ
แล้วเราเหลือไปทางนู้นเนาะ
หมาหลบหลบดีกว่า
ไปทางนู้นดีกว่า
เดี๋ยว ถ้าโซ่มันขาดมานี่นะหมาเลย
โอเค อ่าฮะ
วิ่งกันป่าราบละ
เรียบร้อย ไม่ไม่ที่แรกก็ที่แรกก็ยาวคือมันวิ่งมาเหลือ
หรือ ไม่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 หายมันหายโมโหแล้วแหละ
วิ่ง
นะยังเห่าอยู่ หมา หมาดูดิ
ไม่ข้างหลังพี่ เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กตัวเล็ก
เอา เดี๋ยวไปดูด้านหน้าอีกทีนึง
อ่าไปดูด้านหน้าแล้วเราไปปิดเบรกด้านหน้าเนาะ
ด้านหน้าด้านหน้าแหมหมาเห่าแล้วมันก็จะให้ดูด้านนู้น
อ่าฮะ
ไปดุหน้าดูเลยนะ
ครับใช่
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะ จะนอนแล้ว พักผ่อนนะพักผ่อนพักผ่อนยามบ่าย
พักผ่อน อ่าฮะ
นี่นี่มาเลยมาเลยหมานี่ นู่นนู่น
เดี๋ยวเราเดินไปนู่นเดี๋ยวปิดเบรกเนาะ
หมาแล้วตามมากัดเลยป่ะ
ไม่ไม่มาไม่มา
หมูหมาเวียดนามดุจังนะ ทำไมมันขนาดนั้น ฮะ
ประมาณนั้น
เอาไร่ละสองล้านหกแสนนะฮะ
อ่าฮะ
สองล้านหกแสนสามไร่ครับ
อันนี้ที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางทางเข้าน้ำตกกอยดก
นี่นี่นี่
อ่าเดี๋ยวแพนก่อน
ตั้งแต่นี่ไปเลย ตั้งแต่รถหมานจอดอะยาวมานี่เลย
อ่าตักรถผมเลยนะ
อ่า
อ่าแดนติดหน้าติดถนน
ยาวไปนู่นเลย
อ่าสี่สิบเมตรฮะ สี่สิบเมตรสามไร่ สวยๆนี่เลย ให้เห็นให้ชม นี่
ไร่
มานี่เลยมานี่เลยติดลาดยาง
ใครอยากได้ที่สามไร่มีโฉนดนะโฉนดนะ
อ่าทางนี้ก็ขึ้น อ่าโฉนดโฉนด
โฉนดที่แดง
คุดแดงอ่าทางขึ้นน้ำตก กอยดกติดเส้นหลักเลยพี่
นี่มาถึงนี่
อ่า
ที่หมาเห่า
สองล้านหกแสน
นี่เลย
นี่มาถึงบ้านนี้
ติดทาง
อ่า
ติดทางตรงนี้
อ่า นี่แหละติดรั้วคาวบอยแดนเรา
นี่ นี่
นี่แค่นี้ อ่า นี่โฉนดคุดแดงพี่
ต้นมะขามใช่ไหม
อ่าต้นมะขาม
แค่นี้ครับ
อ่าแค่นี้
จากที่ต้องหมาเห่าเราเมื่อกี้
อ่าใช่
อ่ะ
มาเห่ามาเห่าไปต้องแห้ง
มันจะไปเกี่ยวเขาตะไปตองใครสนใจนะครับสามไร่นะไร่ละสองล้านหกแสน
อ่าฮะ
ติดต่อเสี่ยหมานฮาตลอดนะครับ
ชาขี้แตกขี้แตน
อ่าศูนย์เก้าสอง
อ่าฮะ
สามแปดศูนย์สี่ห้าแปดสาม
อ่า
หรือเบอร์ผม
อ่า
ศูนย์หกสาม
อ่าฮะ
สองหกสี่หกสี่เก้าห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 ้า
ไอโก้
แอโก้แอโก้วันนี้พวกเราลาไปก่อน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 พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเรื่อย
ยังไม่ปิดดีกว่า ปิดได้แล้ว ปิดได้แล้วว้าว
โอเคก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะ อ่าวันหน้าพก พกอะไรไปด้วย
ฮะ
พกปีน้อยมาให้ด้วยเสียเสียเนาะ
เมียน้อยเมียน้อยไม่มีแล้วตอนนี้
คุณเลยครับคุณเลยครับโอเคครับผม
เออแค่นี้ก่อน
ที่นี่เอ้ยบอกยังท่านผู้ชมเนาะ
ตำบลชะอม
เปิ้ลคอย
คอยจังหวัดสระบุรี
เออฮะ
ใครอยากได้ที่ติดถนนสายหลักก็
เออมีมีแปลงเดียวอีกแปลงเดียวอีกแล้ว
มีแปลงเดียวนะ
เอาจริงๆเออก็แปลงเดียวจริงๆแหละ
แปลงเดียวติดถนนสายหลักไง
อ่าฮะ
สนใจติดต่อเสี่ยหมานมา
อ่าโอเค
เบอร์โทรให้ไปแล้วเรียบร้อย
อ่าฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ